พี่หันหน้ามา ขึ้นเครื่องแล้วค่ะพี่ น้อง
Dear guests, this is Asia flight of the 3108 to Hat Yai International Airport. Please be seated with seatbelt fastened.
ป้าเขามา หนาคือกันเด้
All mobile phone and electronic devices are to be switched off or flight safe mode to personal kindly leave the aircraft
อ้าวถึงบอกไง
and before departure.
เนาะ มาหนาคือกันแท้โอ้พี่น้อง
Cabin crew arm the cross check.
มาฮอดแล้วมาฮอดหาดใหญ่แล้ว มาฮอดสนามบินหาดใหญ่แล้วค่ะ ระวังด้วยนะ โดดเลย เออ ไป ไป คณะของเราทั้งหมด 13 คน ไป
มาถึงโดยสวัสดิภาพ
มาถึงหาดใหญ่แล้วนะจ๊ะ มาฮอดหาดใหญ่แล้วจ้า โอ้หนาวมากหนาวเย็นเยี่ยมเลยหนาว ขากันเอาเสื้อไปใส่เนี่ย ยาว สีแม่ถือให้ รถตู้ละจ้า รถตู้มารับ เอาของขึ้นรถ เอาของขึ้นรถ แล้วเราก็จะไปขึ้นรถ ขึ้นรถเลย เรามาถึงแล้วค่ะ สนามบินหาดใหญ่นะจ๊ะ สงขลา ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ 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 เออยายนั่งนะ โอเค
เขานั่งในรถอ่ะเขานั่ง
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ไฟเตอร์เป็นไงบ้างไฟเตอร์
ตอนขึ้นกับตอนลงหัวใจหวยหักปั๊บปั๊บโอ้ ยังไง อะไรยังไงเขาก็บอกอย่าเพิ่งรำคาญนะบอกเขาอย่าเพิ่งรำคาญ
แล้ว
สัญญายาย
เออเฮามาฮอดแล้วค่ะ หาดใหญ่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาบ่เคยมาก็ได้มาเด้อบาดนี้ไฟเตอร์ดีใจไหมได้มา
เครื่องบิน ถามเขาพูดกับเขา
เราจะตามหาป้านก
ไปหา
ตอนนี้หิวค่ะ อยากกินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งไฟเตอร์อยากกินอะไร แกงไตปลาเรามาถึงถิ่นใต้แล้วเราจะกินแกงไตปลา เออแกงไตปลาแล้วก็คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งเนื้อคั่วกลิ้งไก่คั่วกลิ้งหมูอะไรไม่รู้เออ นะประมาณ2 ชั่วโมงก็สิไปฮอดอันอำเภอไม้แก่นค่ะพี่น้อง ระหว่างนี้ก็ขอพักผ่อนนั่งไปสักก่อนเนาะไปฮอดไม้แก่นแล้วค่อยว่ากันเนาะค่ะ แม่แพ้วมาฮอดแล้วค่ะ มาฮอดบ้าน อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานีมาฮอดแล้วค่ะ มาฮอดแล้วเมื่อกี้ข้าจะดีใจบ่ดีลืมไทยช็อตนั่นให้เบิ่งที่พี่น้องมาพ้อกัน พี่สาวแม่แพ้วน่ะมาอยู่นี่น่ะ30กว่าปีแล้วบ่เคยลงมาหาเอื้อยเลย จากอำเภอท่าบ่อหนองคายบ่เคยลงมา อำเภอไม้แก่นปัตตานีเลย นี่เป็นครั้งแรก แล้วหลานสาวเราแต่งงาน ก็เลยพากันมา มาทั้งหมดน่ะ13คน นั่งเครื่องจากหาดใหญ่เอ้ยจากอันดอนเมืองมาลงหาดใหญ่แล้วก็นั่งรถตู้จากหาดใหญ่มา อำเภอไม้แก่นมาบ้านงานจ้ะ จ้ะนี่ละมาฮอดละค่ะ มาฮอดละ สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งกันว่า คลิปต่อไปจะมีความ ดีใจส่ำใดที่ได้มาพ้อกัน แล้วก็จะเป็นงานแต่งของหลานสาวนะคะสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนนะจ๊ะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ